ครับมโนกนกวันนี้มาที่นวัตกรรมของการเกษตรครับ มีเยอะเลยครับ มีเครื่องตัดหญ้าเครื่องย่อยเครื่องอะไรนะครับ
ตัวนี้จะเป็นรถ
อันนี้คือขนาดเล็กนะพี่
อะไรฮะ
ขนาดเล็กแบบกระทัดรัดใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นรถตัดหญ้าวางลายไว้เลี้ยงงัว ตัดหญ้าเลี้ยงงัวครับ
ตัวนี้พี่
ตัวนี้รถพรวนดินครับ ตัวเล็กสุดครับ
อ๋อตัวนี้มีรถพรวนดินครับเล็กสุด มีหลากหลายครับฝีมือคนไทยครับ คือพี่เขาใช้เครื่องอะไรนะพี่หลักๆ
อ๋อใช้เครื่องเบนซินนะ ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง
แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง แล้วก็สามารถดัดแปลงอะไรได้บ้าง
อ๋อใช้มีอุปกรณ์เสริมอะครับ หลายอย่างครับ
เดี๋ยวมีโบชัวร์เดี๋ยวผม ผมเอาให้ดูมีโบชัวร์เยอะ
ครับดูในโบรชัวร์ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ เนี่ยฝีมือคนไทยครับสุดยอด มีรถพรวนดินรถตัดหญ้า แบบนั่งขับครับเนี่ย เจ๋งไหมฝีมือคนไทย อันนี้รถกระบะลาก รถพ่วงเล็ก เครื่องหั่นย่อยครับ โอ้โหสุดยอดแล้วครับเนี่ย ย่อยเศษไม้นะครับเนี่ย นี่สุดยอดแล้วครับ สงสัยผมต้องหาไปใช้เครื่องครับ ย่อยสลาย เด็กๆก็มาเยอะครับเพียบ เดี๋ยวพาไปดู
ตายอ่ะ ตายตายอ่ะ
กระจกของของดูได้นะจ๊ะ
ห้าร้อย
นี่มีโมเดลอาหารครับ
เปิดดูได้ค่ะ
ของเทียมครับเอาไว้โชว์
มีกระจกสองเรื่องของเล่นได้นะคะ
เหมือนมากครับเหมือนมาก พิซซ่าก็มี
ดูก่อนได้ค่ะ อาหารจะบอกพลังงานนะคะ ว่าแต่ละจานมีพลังงานเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเปิดดูได้ค่ะ ผู้ใหญ่ต้องการประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นวิธีการออกกำลังกายเพื่อให้เผาผลาญพลังงานที่เรากินไปเปิดดูได้
อืม อ๋อจะบอกแคลอรี่ครับพลังงานเท่าไหร่
ดูได้นะ ถ้าวัยรุ่นต้องการประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ
นี่ค่ะแล้วไข่ดาวอย่างเดียว
ไข่ดาวนี่ประมาณ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ถ้าไข่ต้มนี่ประมาณ เก้าสิบ กิโลแคลอรี่
เรากินไข่ดาวเป็นอาหารหลักไหมเราต้องรู้จักไข่ดาววันนี้เรามื้อพิซซ่า อันนี้พิซซ่าจานเล็กเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลแคลอรี่ว่าเพิ่ม แค่แค่ไข่ดาวยังเยอะขนาดนี้ ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้ย หนาวอ่ะ โอ้ยน่ากลัว เฮ้ยมีนโอ้มาส่องกระจกมันผอม น่าเกลียดเหรอ น้ำยา พี่ไว้อยากเห็นพี่ไว้อ่ะ
เด็กๆสนใจมากครับ อันนี้คือเป็นโมเดลอาหารแล้วเขาบอกว่ามีกี่แคลอรี่นะ ความรู้ครับ
ยกเว้นอันนั้นอย่างเดียว อันนี้ด้วย เราไม่ชอบกินอันนี้กับอันนี้ นั่นไงที่เรากินแต่แคลอรี่เยอะ
ข้าวเหนียว อันนี้ผัดไทยหนูเปิดดิลูกผัดไทย เปิดดิ แวบอันนี้ห้าร้อยสี่ห้าแคลอรี่ครับ ผัดไทยกุ้งสด
แต่ละจานมีพลังงานเท่าไหร่ถ้าตัวเลขเยอะๆจะเป็นเพิ่มไหม
อันนี้ข้าวมันไก่
นี่คือไก่ตะโขบปะเนี่ย
โอ้ข้าวมันไก่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แคลอรี่นะฮะ หนึ่งจานนะ แล้วเวลาเราเดินเนี่ย เราต้องใช้เวลาถึงสองร้อยเจ็ดนาที โอ้ ต้องดูครับเวลาเรากินเลยต้องดูครับ
ไก่ดาว
ดาว
แหม อ้าวเขาขอโทษ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวดูนะก๋วยเตี๋ยว
เป็นไฟ เดี๋ยวดิถ่ายไม่ครบเลย เราจะบอกว่าตอนนี้เราเมื่อยแล้ว เมื่อยง่าย แหมมาทีนี้เราเมื่อย
อันนี้น่าจะเป็นขาหมู
นี่อะไรอ่ะแกนี่ส้มตำนี่
ส้มตำน้อยที่สุดนะไม่อ้วนนะส้มตำ ร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่
ไม่เคยกินเลยส้ม
ผลไม้ กาแฟเท่าไหร่ลูก ห้าสิบห้ากิโลแคลอรี่โอ้ อาผลไม้เท่าไหร่ สองร้อย น้ำส้ม น้ำส้มห้าสิบห้า ดู ดูอาหารฝรั่งนะเท่าไหร่ โอ้โหสองร้อยห้าสิบครับ กินอันเดียวนะครับเนี่ย โอ้เด็กๆสนุกครับเนี่ย อะไรเนี่ย
ไก่ไปไหนเนี่ย
ก็ โอเคครับหอมปากหอมคออ้าวผมเห็นแก๊งหน้ากากขาว เดี๋ยวไปถามนี่มาจากไหนเนี่ยใส่เสื้อแดงด้วย มาจากโรงเรียนอะไรน้อง
โรงเรียนอักษรครับ
เหรอทำไมต้องใส่หน้ากากเขาด้วย <laughs> ใครแจกเนี่ยใครเอามาแจกเนี่ย
ซื้อครับ
เหรอโอ้
ครับให้รู้ว่าเป็นอักษรเลยเลย รอนอนจอยก่อน
โอเคครับหอมปากหอมคอครับ มโนกจัดให้